สวัสดีครับวันนี้จะมาแกะพัสดุกันนะครับ ส่งมาจากน้อง เออแป๊บนึงนะ เด็กหญิงณัฐวดี Sansopa นะครับ ส่งมาให้เรานะ น่าจะเป็น เอฟ ซี ของเรานะ งั้นเรามาตัดกันเลย ตัดเลยเหรอ เอองั้นตัดก็ตัดนะ รายงานตัวด้วยนะ ใครส่งมา ไหนดูซิข้างในมีอะไร นี่ มีเคสโทรศัพท์ด้วย เป็นกล่องโทรศัพท์แล้วก็มีโน้ตด้วยนะนี่ ใครเห็นบ้างไหม นี่เห็นนะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ สวัสดีค่ะพี่มอส หนูคือ เอฟ ซี ของพี่มอสนะคะ หนูชอบพี่มากค่ะ หนูดูคลิปพี่ตั้งแต่คลิปแรกเลยค่ะ หนูชอบพี่มากค่ะ จากน้องขิม รักพี่มากค่ะ ขอบคุณนะน้อง น่ารักมากนะ ก็จะเป็นเคสโทรศัพท์ อันนี้รู้ได้ไงอ่ะ แล้วว่าเราใช้โน้ตหนึ่งอ่ะ นี่ส่งมาด้วยนะ เป็นโน้ตหนึ่ง ดูดิ ดีอ่ะ งั้นเออ ขอตัวไปใส่ปลอกโทรศัพท์ก่อนนะ นี่นะเราก็ใส่แล้วนะ อืม ก็ขอบคุณน้องนะทวดี Sansopa นะคะ เอ้ย นะคะกับแล้วก็หรือน้องขิมนะครับ ก็เป็น เอฟ ซี ของเราอีกคนนึงนะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ